สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยนะคะสำหรับทำบ้านสวนยามเกษียณ ต้องการมีสวนทุเรียนเล็กๆไว้รับประทานด้วย หรือจะไว้ขายก็ได้นะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ตอนนี้เจ็ดต้นเลยนะคะทุกท่าน มีรายได้เข้าด้วยนะคะ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ขนาด สองไร่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง พงตาเอี่ยม วังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียน หกสิบ ต้นค่ะ เป็นสวนทุเรียนขนาดเล็กๆ พื้นที่กำลังพอเหมาะ ทำเลทองค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง ห่างจากถนนสี่เลน เส้น สามสี่สี่ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ พร้อมให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะทุกท่าน สองไร่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวา มีต้นทุเรียน สามถึงห้า ปี จำนวน สี่สิบห้า ต้น มีสระน้ำส่วนตัวพร้อมระบบน้ำ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับปลูกบ้าน บ้านน็อกดาวน์ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ อยู่ใกล้ถนน สามสี่สี่ สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้วังจันทร์รีสอร์ท สี่จุดสาม กิโลเมตร ห่างศูนย์ อี อี ซี ไอ เพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้ศูนย์วิจัย อยู่ห่างปตท.ชุมแสง หก กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง นสสี่จ รูปแปลงสวยเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน ราคาพิเศษเหมาแปลงในราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว เงียบสงบ ไม่วุ่นวายค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อคุยกับคุณประภาส ตามเบอร์โทรในคลิป หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านบนได้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินในชลบุรีและจังหวัดระยอง พร้อมทั้งท่านใดต้องการเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจแบบเร่งด่วน สามารถนำโฉนดที่ดินมาปรึกษาคุณประภาสกันได้เลยนะคะ อนุมัติเร็ว อนุมัติไว อนุมัติง่ายค่ะ สนใจทักไปคุยกันโดยตรงนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ